คำถามข้อต่อไปนะคะ ก็ยังอยู่กับเรื่องของการออกเสียงภาษาอังกฤษเหมือนเดิมค่ะ เนื่องจากคุณผู้ชมถามมาได้น่าสนใจมาก ถามว่าการออกเสียงตัว T เป็นตัว D เนี่ยเป็นสำเนียงของคนอเมริกัน ซึ่งอย่างเช่นคำว่า water กับ better นะคะเขาถามมาว่ามันออกเสียงเป็นตัว D ด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็มีกฎเกณฑ์ในการออกเสียง T เป็น D ยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วถ้าเป็นคำว่า water นะครับก็อดัมจะพูดเป็นดอเด็กนะครับเป็น D นะครับ water อดัมไม่เคยพูดว่า water นอกนอกจากว่าอดัมจะเน้นมากๆนะครับ
อืม
water หรือ better
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะพูด water better นะครับหรือสมมติคำว่า
น้อยมาก
a little นะครับ L I T T L E ไม่ได้พูดว่า little นะ หรือว่า little little จังจริงๆแล้วก็ยังชัดอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าถ้าจะพูดแบบลื่นไหลก็พูดว่า little เป็นดอเด็กนะครับ little นะฮะ
ค่ะ
bottle ก็ได้นะครับที่แปลว่าขวดนะครับ bottle ไม่ใช่ button นะครับ เป็น bottle bottle นะครับ จริงๆมันมีมีกฎนะครับ คือถ้ามันเป็นพยางค์ที่ไม่เน้นนะครับ
ค่ะ
เช่นคำคำเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่เน้นพยางค์ที่สองนะครับก็เปลี่ยน T เป็น D ได้นะครับแต่ถ้าเป็นพยางค์ที่เน้นนะครับ
อืม
เช่นคำว่า Italian นะครับ Italian ที่แปลว่าชาวอิตาลีนะครับ he is Italian เขาเป็นชาวอิตาลีนะครับ ก็เปลี่ยน T เป็น D ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น
ค่ะ
Italian แต่ถ้าเป็นคำว่าอิตาลีเฉยๆนะครับ Italy ก็เปลี่ยน Italy เป็น Italy ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เน้น
อืมค่ะ
พยางค์ที่สองนะครับ แต่ถ้าเป็น Italian เราเน้นพยางค์ที่สองเป็น Italian กับ it
อ๋อ
Italy ก็ได้ Italy
ค่ะคำไหนที่เน้นก็จะไม่สามารถเปลี่ยน
นะฮะ
T เป็น D ได้ มีข้อจำกัดไหมคะว่าเป็นสำเนียงอเมริกันเท่านั้น ถ้าเป็นอังกฤษหรือว่าออสเตรเลียจะไม่สามารถจะเปลี่ยน T เป็น D ได้
ก็ผมก็ถามเพื่อนอังกฤษเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาบอกว่าบางทีเขาก็ขี้เกียจในการพูดเหมือนกัน เขาบอกว่ามันลื่นไหลที่จะเปลี่ยน T เป็น D นะครับ แต่ก็ไม่ไม่แน่ไม่นอนนะครับ เพราะว่าอดัมก็ไม่ได้ไม่ได้เชี่ยวชาญในสำเนียงอื่นๆนะครับ
ค่ะ อืม แต่ถ้าเป็นแบบอเมริกัน ถ้าในคำที่ถูกต้องแล้วสามารถที่จะเปลี่ยนเสียง T เป็นเสียง D ได้ ก็จะดูเหมือนกับเจ้าของภาษามากขึ้น แล้วก็จะดูเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะคุณผู้ชม